สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2563 นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมค่ะ ช่องนี้ยึดหลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาดูกันเลยในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ ราชาถือเหรียญค่ะ ใบที่2นะคะ ไพ่เดอะมูนค่ะ ใบที่3 7เหรียญ อัศวินถือถ้วยนะคะ 10ถ้วย 1เหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญ 6ไม้เท้านะคะ 4ถ้วย 5ถ้วยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลย การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎคิงถือเหรียญ การงานในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ คุณลงทุนลงแรงทำไปไม่เสียหลายค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆท่านนะคะ ไปเกี่ยวกับเงินก้อนนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ หรือใครที่จะเอาเงินไปลงทุนนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะคะ แต่ให้ระวังด้วยนะคะ ไพ่เดอะมูนขึ้นมา ความไม่ชัดเจน คุณก็กำลังสับสนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีความ ไม่ชัดเจนอยู่ค่ะ ไพ่เดอะมูนระวังการถูกโกง ถูกหักหลังด้วยนะคะ สำหรับใครที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ หรือใครที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์นะคะ คนนู้นคนนี้ไม่หวังดีกับคุณ หรือมีเกณฑ์การซุบซิบนินทานะคะ ถ้าไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะคะ ก็ประมาณนั้น หรือหลายๆท่านที่ทำงานอยู่นะคะ สี่ถ้วยขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเบื่อนะคะ ในเรื่องของงานไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ 7เหรียญคุณก็กำลังทุ่มเทนะคะ ลงทุนลงแรงนะคะ เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงาน กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ในเรื่องของงาน มีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูง แต่คุณจะเบื่อเบื่อหน่อยนะคะ เหมือนเบื่อในเกณฑ์การรอคอยเงินก้อน หรือรอคอย ผลตอบแทนนะคะ เหมือนจะต้องค่อยๆสะสม ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป หรือบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสำหรับใครที่สมัครงานหางานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีค่ะ 1 เหรียญเข้ามาพร้อมกับ6คทา ข่าวนั้นที่คุณรอคอยเหมือนคุณยื่นเอาไว้แล้วนานแล้วรอคอยข่าว หรือใครที่รองานราชการอยู่นะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ในเรื่องของงานอาจจะเดินทางไกล เกณฑ์การเดินทางถึงต่างชาติต่างแดนได้ด้วยนะคะ มีไพ่เดินทางถึง2ใบขึ้นมา อัศวินถือถ้วยและไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ หลายๆท่านครอบครัวจะเป็นแรงผลักดันของคุณในเรื่องงานนะคะ10ถ้วยขึ้นมาหรือใครที่ทำงานธุรกิจในครอบครัวนะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวให้ความสนับสนุน อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนนี้ไพ่5ถ้วยหลายๆคนนะคะ ยัง ไม่พึงพอใจนะคะ เท่าที่ควรในเรื่องของงานบางทีอาจจะมีความผิดพลาดล้มเหลวขึ้นมาบ้าง ก็ค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สตินะคะ อย่าจมอยู่กับความทุกข์ความผิดพลาดล้มเหลวอันนั้นนะคะ มองถ้วยที่ยังเหลืออยู่ข้างหลังถึง2ใบนะคะ คุณยังมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ เงยหน้าขึ้นมาแล้วดำเนินการต่อเนื่องไปนะคะ อัศวินถือเหรียญคุณจะก้าวไปข้างหน้า อย่างประสบความสำเร็จก้าวไปอย่างสง่างามในเรื่องของงาน อย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องงานของชาวกรกฎ เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ในเรื่องของงาน ใบแรกค่ะ The Star ไพ่แห่งความหวังนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน อาจจะรอคอยนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้หรือใคร ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ในเรื่องของงาน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบบ้านหรือออกแบบภายในนะคะ การใช้ความคิดจินตนาการจะโลดแล่นเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ คุณจะมีความสุขกับงานที่คุณทำนะคะ ไปต่อมาไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ The Moon มาย้ำถึง2ใบเลยนะคะ ในเรื่องงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ ให้ระมัดระวังคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณนะคะ หรือมันจะเป็นที่ความคิดของคุณก็ได้ คุณอาจจะหวาดระแวงอะไรที่มากเกินไปจนไม่กล้าเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่คุณใช้สติอะค่ะ ไพ่บอกออกมาว่าอย่ากังวลใจให้มากเกินไป และก็ไม่ควรที่จะประมาทมากเกินไปเหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะมีเกณฑ์ที่ มันยังขมุกขมัวค่ะ มันยังมองไม่เห็นทางในเรื่องของงานบางคนนะคะ มองหาทางออกไม่เจอนะคะ ไพ่ใบต่อมา6คทา6คทามาอีกแล้วค่ะในเรื่องงาน ใครที่รอคอยความสำเร็จ รอคอยข่าวในเรื่องของงานคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้คุณจะไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ ราชาถือเหรียญมีเกณฑ์การได้เงินก้อนเข้ามา แต่ก็มีเกณฑ์การจับจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ The Moon เงินเข้ามาเยอะคุณก็จ่ายเยอะ ค่อนข้างจะกังวลเหมือนกัน 5ถ้วยเครียดวิตกกังวลหลายๆท่าน อาจจะกังวลเกี่ยวกับการรอคอยเงินก้อนอยู่นะคะ แต่คุณจะได้รับการเงินที่ดี Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากการเงินอย่างฟุกๆเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์การได้รับโชคลาภจากการเงินเข้ามา หรือจะเป็นโชคลาภจากเงินก้อนจากการทำงานที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะ 7 เหรียญนะคะ คุณลงทุนทุ่มเทไปคุณอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเข้ามานะคะ ไพ่การเงิน เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาว ราศีกรกฎหลายๆท่านนะคะ ค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะคะไพ่9คทาผู้ชายคนนี้คือเขาสร้างเนื้อสร้างตัวเข้าขึ้นมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็เริ่มจะเหนื่อยเริ่มจะท้อแล้วล่ะค่ะในเรื่องการเงิน เพราะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเครียดในการบริหารจัดการในเรื่องการเงิน ไพ่4เหรียญคุณอยากจะเก็บคุณอยากจะออมนะคะ แต่บางทีมันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ4เหรียญมาพร้อมกับ4ถ้วยนะคะ ตั้งใจจะเก็บเดือนนี้จะเก็บเท่านี้เท่านั้นมันเป็นไปได้ยากทำให้คุณค่อนข้างกังวลนิดๆนะคะ ในเรื่องของเงิน ต่อมานะคะไพ่เรื่องเงิน3คทาหลายๆคนยังรอคอยข่าวในเรื่องของเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี รอคอยเงินก้อนก็จะได้เงินก้อนเข้ามานะคะ ต่อมามาดูในเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับ คนที่มีคู่กันก่อนนะคะ คนที่มีคู่เป็นคบเป็นแฟนหรืออาจจะแต่งงานแล้วนะคะ ไพ่ราชาถือเหรียญ ไพ่ใบนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยโดดเด่น แต่ก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีความนิ่ง มีความสงบ ในเรื่องของความรัก คุณจะไปมุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน อยู่กับการทำเงินมากกว่านะคะ แล้วสภาวะแวดล้อมก็คือ ไพ่10ถ้วย คนในครอบครัว นะคะ ให้กำลังใจที่ดีกับคุณในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีความ มีความผูกพันที่ดีต่อกันในเดือนนี้ค่ะ ค่อนข้างจะโอเคนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนรักของคุณก็ค่อนข้างจะดูแลดี ค่อนข้างจะเอาใจดีนะคะ เอาใจใส่กันเป็นอย่างดี ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ มันจะอาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาบ้างนะคะ คุณอาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไป สิ่งที่ได้รับกลับมามันไม่ได้เป็นที่พึงพอใจมากสักเท่าไหร่นะคะ หลายๆท่านกำลังพิจารณาในความสัมพันธ์ ไพ่7เหรียญขึ้นมา คิด ตรึกตรอง คิดทบทวนในความสัมพันธ์นะคะ 5ถ้วยมาพร้อมกับ7เหรียญ หลายๆท่านกำลังหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์ความเศร้าจมอยู่ในกองทุกข์เนี้ยค่ะ บางทีเก็บเรื่องในอดีตเรื่องเก่าๆกลับมาวนคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดถึง สิ่งที่ไม่ดีในอดีตทำให้คุณทุกข์อะค่ะ ทำให้คุณอยู่ในสภาพของชายชุดดำเนี่ยค่ะ มันอาจจะเกิดจาก The Moon ความไม่ไว้ใจ ความไม่เชื่อใจ ความไม่แน่ใจนะคะ ไพ่ The Moon ไพ่แห่งความเคลือบแคลงสงสัย ไพ่ The Moon มาพร้อมกับไพ่5ถ้วย คนรักของคุณเขาอาจจะเคยทำอะไรให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ ความเชื่อใจมันลดน้อยลงอะค่ะ คุณอาจจะไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดมาแล้ว แล้วกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าดูแล้วพลังงานภาพรวมไพ่เดือนนี้นะคะ ความรักของคุณก็โอเค มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณอะเดินทางในเรื่องของงานทำให้ค่อนข้างไม่มีเวลาให้กันนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นไปในทางที่ดีไพ่1เหรียญนะคะ มีโอกาสนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน มีโอกาสแต่งงานได้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎบางคู่นะคะ มีเกณฑ์การแต่งงานค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูไพ่สรุปในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่กัน ไพ่ความรักคนมีคู่ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ราชินีถือดาบ ระวังอารมณ์ของตัวคุณเอง หรือคู่ของคุณเขาอาจจะเครียด เขาอาจจะหงุดหงิดบ้างในความสัมพันธ์ก็ให้ลดทิฐิลงมาหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ ไพ่ใบต่อมา ไพ่8ดาบนะคะ ไพ่8ดาบบอกว่า บางทีคุณยังอยู่กับความทุกข์อะกับความรักนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณต้องฝืนอยู่นะคะ หลายๆท่านอาจจะฝืนอยู่กับความ The Moon ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานะที่ ไม่ใช่ number one นะคะ คนคนนั้นที่เข้ามานะคะ ที่คุณกำลังคบอยู่ในความสัมพันธ์ เขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณกำลังทุกข์อะ หลายๆท่านอาจจะทุกข์อยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ไพ่ ราชาถือไม้เท้านะคะ ในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนมีคู่นี่ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ราชาถือเหรียญมาพร้อมกับราชาถือไม้เท้า ด้วยภาระหน้าที่อะไรต่างๆนานาทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะห่างเหินไปนะคะ เรามาดูไพ่แนะนำนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับคนมีคู่ไพ่จะแนะนำและบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ความใกล้ชิดความสนิทสนมนะคะ ก็คือใครที่ไปโฟกัสกับเรื่องงานเงินนะคะ หันกลับมามองคู่ของคุณบ้าง หันกลับมาใส่ใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าเนี่ย หากิจกรรมทำร่วมกันค่ะ ที่มีความแบบสนุกสนานไม่ต้องเครียดนะคะ เวลากลับมาเจอหน้ากันก็สร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นไปได้ยืดนะคะ เป็นไปได้ด้วยดี ต่อมาเรามาดูสำหรับคนที่โสดนะคะ คนโสด เดือนนี้มองเลยว่า มุ่งกับการทำงานหาเงินนะคะ King of Pentacles หรือก็ยังนิ่งๆนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อัศวินถือถ้วยเข้ามาผู้ชายคนนี้ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎคนโสดในช่วงเดือนนี้ เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลคุณดีนะคะ บุคลิกสุภาพอ่อนโยนนะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ แต่หลายๆท่านที่เป็นคนโสดก็ยังไม่ลืมอดีตรักเก่ารักที่มันพังไปแล้วนะคะ ยังไปโฟกัสอยู่ตรงนั้น จิตใจคุณยังไปอยู่กับคนเก่าๆ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเปิดใจได้ยากกับคนที่เข้ามานะคะ ราชาถือเหรียญนี่มีความมั่นคงต่อความรักมากเลยนะคะ ยึดติดกับอะไรเดิมๆ หรือคนที่เข้ามานะคะ สี่ถ้วยบอกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจ ไม่ใช่คนที่คุณคาดคิดเอาไว้ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ มันยังไม่ได้ดั่งใจ แต่มีเกณฑ์ที่จะมีความ เริ่มต้นในความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญมาพร้อมกับ The Moon มันเป็นความโรแมนติก มันเป็นความเริ่มต้นที่แบบ คบกันใหม่ๆค่ะ มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นรักใหม่ที่ดีๆนะคะ มีความสุขนะคะ10ถ้วยขึ้นมาสำหรับคนโสดค่อนข้างโอเคนะคะเดือนนี้ติดอยู่กับว่าความรักเก่าๆมันอาจจะขึ้นมาหลอกหลอนคุณนะคะทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจหรือไพ่เดอะมูนก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยกับคนที่เข้ามาคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะบทสรุปของคนโสดจะเป็นอย่างไรไพ่ The Lover ค่ะโอ้โหคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่นะคะคนที่คุณถูกใจนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่9ถ้วยอาจจะเข้ามาหลายคนด้วยนะคะคนโสด9ถ้วยเข้ามานี่คุณก็ คนเข้ามาก็ลองคุยดูแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะเปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสด Hangman นะคะ Hangman บอกว่าคนโสดหลายๆท่านนะคะ Hangman กับ5ถ้วยเนี่ยคุณยังไม่เลือกใครเลยอะเดือนนี้น่ะคุณยังไปจมอยู่กับอดีตรักที่พังแล้วนะคะหลายๆท่านยังอยู่ในความทุกข์อยู่ในความเศร้าทั้งๆที่มีคนเข้ามามากมายก็ไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้อะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับคนโสดมาดูไพ่แนะนำในเรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะมีความสุขอะไพ่บอกว่า ให้เปิดใจเปิดกว้างอ้าแขนรับเลยความรักที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะไพ่ ใบที่2แนะนำเลย <laughs> ไพ่ใบนี้บอกว่า ขอโทษนะคะสำหรับคนโสดที่ยังอยู่กับกองทุกข์ความทุกข์ความเศร้าความรักเก่าที่มันพังเนี่ยหัวใจคุณเหมือนมันแหลกสลายไปแล้วมันไม่มีความสดชื่นเลยอะค่ะมันหลุดไปแล้วอะกับคนเก่าคุณยังไปยึดติดอยู่กับคนเก่าปล่อยตัวเองนะคะ เอาหัวใจตัวเองกลับคืนมาให้มันชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็เดือนนี้นะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านไหนที่มีปัญหาก็เอาไพ่ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สำหรับความรักการงานการเงินใครที่มีความรักที่ดีๆไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อย่าวิตกกังวลไปให้มากนะคะเพราะเป็นการทำนายภาพรวมของคนหลายๆคนไม่ได้ทำนายดวงส่วนตัวสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะตาม Line ID ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ